สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้นะคะจะมีเคล็ดลับนะคะในการบูชาองค์ปี่เซียะนะคะ มาให้ ฟังกันนะคะว่าวิธีบูชาที่ถูกต้องนะคะทำกันยังไงนะคะแล้วก็บูชายังไงให้ได้ผลนะคะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนแรกนะคะ เมื่อเราได้องค์ปี่เซียะมาแล้วนะคะ ให้เรานะคะ มองหน้าปี่เซียะนะคะ จ้องมองกันนะคะ แล้วบอกชื่อนามสกุลนะคะ ว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไร บูชาท่านมาบูชาปี่เซียะมา ขอให้ช่วย เรียกโชค เพิ่มทรัพย์นะคะ ค้าขายการงานรุ่งเรืองนะคะ ให้มาช่วยกัน ทำงานนะคะ เรียกลูกค้านะคะ ให้เขาจำเราให้ได้นะคะว่าเราคือเจ้าของเขานะคะ แล้วก็ ให้ตั้ง นะโมตัสสะแล้วก็คาถาขององค์ปี่เซียะก็คือ อุอากาสะปี่เซียะอนุภาโวเมตตาจิตประสิทธิเมนะคะ แล้วก็ลูบที่ตัวเขานะคะ ลูบหัวไปหางลูบท้องก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ ห้ามลูบปากนะคะ เสร็จแล้วให้เราใส่ข้างที่รับเงินนะคะ อย่างของแม่หมอนี่จะมีเป็นคู่นะคะ แล้วก็ จะใส่ นี่นะคะ แล้วก็เวลาใส่นะคะ ให้ใส่เอา ปากนะคะ ไว้ด้านนอกนะคะ หรือให้จำให้ง่าย ๆ ก็คือเอาไปทางนิ้วก้อยนะคะ สมมุติว่าข้างนี้รับเงินบ่อยๆนะคะ ก็ใส่วิธีใส่ไม่ให้ยาง ขาดง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ทนนะคะ ให้ค่อยๆลูบนะคะ ค่อยๆลูบหมุนๆเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลูบเปรียบเสมือนเขาเป็นลูกเราคนหนึ่งนะคะ เนี่ย ลูบไปกับลูบไปอธิษฐานไปนะคะ วันนี้ขอให้แม่ถูกหวยนะคะ แล้วเวลา ที่เอาออกก็เหมือนกัน ให้หมุนออกเหมือนกันนะคะหมุนออกแล้วก็ถ้าไม่ได้ใส่นะคะ ให้เอาวางที่พานหรือว่าวางที่สูงนะคะ แล้วก็ ถวายน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ให้องค์ปี่เซียะนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทำบุญหรือว่า บริจาคอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ อุทิศบุญกุศลขอให้ บุญนี้แด่ องค์ปี่เซียะด้วยนะคะค่ะ สิ่งข้อห้ามขององค์ปี่เซียะก็คือ 1 ก็คือการห้ามลูบปากนะคะ แล้วก็ 2 ก็คือห้ามใส่นอนใส่อาบน้ำ3ก็คือห้ามใส่ไปงานศพ นะคะ โรงพยาบาล พวกมีสิ่งอัปมงคลหรือไม่ดีนะคะ ห้ามสวมใส่ไปนะคะ เพราะว่าองค์ปี่เซียะเนี่ยค่ะ จะดึงดูดแต่โชคลาภสิ่งดีๆ สิ่งเป็นสิริมงคล แล้วก็แก้ปีชงก็คือการที่เราสวมใส่ไปไหน ภยันอันตรายนะคะ ก็จะถูกปัดเป่าไปหมดนะคะ แล้วก็ มาดูองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นองค์ปี่เซียะ พร้อมกังหัน นะคะกังหันด้วยถ้ายิ่งกังหันยิ่งหมุนนะคะก็แสดงว่าโชคลาภของเราเนี่ย วิ่งมาใกล้ๆเราเลยนะคะอันนี้นะคะ อันนี้คนสั่งบูชาเยอะนะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นไหม ค่ะมาต่อกันเลยนะคะสำหรับองค์ปี่เซียะนะคะ ในเรื่องของพลังนะคะการดึงดูดโชคลาภนะคะเงินทองนะคะค้าขายดีนะคะ อันนี้ให้ชมกันใกล้ๆนะคะอันนี้ เป็น หิน ทองระยิบนะคะ ด้วยพลังของหินด้วยนะคะด้วยพลังขององค์ปี่เซียะด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเหล็กเป็นเหล็กดึงดูดนะคะเป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์นะคะ อันนี้ใส่คู่กันนะคะก็จะสวยนะคะ แล้วก็มีพลังจากหินแล้วก็ องค์ปี่เซียะด้วยนะคะ นี่นะคะให้ดูกันนะคะนอกจากจะดูดโชคลาภนะคะค้าขายดีนะคะ เสริมทรัพย์มีเงินเก็บนะคะก็ยังได้ เมตตาด้วยนะคะ สวมใส่แล้วก็จะมีคนเมตตาคนเอ็นดูนะคะความรักจะสมหวังนะคะก็รูปขอความรักนะคะสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตนะคะ หลายเส้นนะคะมีสวยๆหลายเส้นนะคะ ของหมอให้บูชาเส้นละ299นะคะ299นะคะ ถ้าเป็นเซตนะคะเป็นเซตเป็นคู่นะคะก็ให้บูชาอยู่ที่559ส่งฟรีนะคะ แล้วก็จะมีองค์เล็กๆด้วยสำหรับคนที่ชอบแบบเล็กๆใส่หลายเส้นนะคะ อันนี้จะเป็นงานเงินนะคะเป็นปี่เซียะเงินนะคะงานเงิน ผสมกับ หินอเมทริสนะคะหินสีม่วงหินแทนแห่ง เงินตราโชคลาภนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องการงานการเงินโชคลาภนะคะ นักศึกษาที่ กำลังศึกษาอยู่ก็จะเด่นเรื่องการเรียนเหมือนกันนะคะช่วยได้เหมือนกันนะคะค่ะนอกจากองค์ปี่เซียะแล้วนะคะก็ยังมีนี่นะคะ เป็น น้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองนะคะ น้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองนะคะอันนี้จะร้อยด้วยหินเงินระยิบนะคะ เห็นไหมเอ่ย น้ำเต้าก็จะดึงดูดโชคลาภเหมือนกันนะคะ ดึงดูดเงินนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ จะมีสองสีค่ะ จะเป็น เงินระยิบนะคะ หรือว่า จะเป็นตามสั่งก็ได้นะคะ ว่าอยากได้สีอะไร จะเป็นหินประจำสีวันเกิดก็ได้นะคะ สั่งได้นะคะ เส้นนี้นะคะ หมอให้บูชาอยู่ที่399 บาทนะคะ เป็นน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองนะคะ เหมาะกับทุกอาชีพนะคะ สวมใส่เป็นเครื่องประดับ เป็นเครื่องรางได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่าง ก็คือเป็นสร้อยองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อันนี้จะร้อยด้วยนิลดำนะคะ แล้วก็ หรือว่าจะสั่ง ทุกเส้นนะคะ ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะคะ อันนี้กำลังจะส่งให้ลูกค้านะคะ ให้ดูชัดๆใกล้ๆนะคะ ว่า แต่ละลวดลายนะคะ ว่าท่านไหนจะชอบแบบไหนก็สั่งได้นะคะ จะปลุกเสก แต่ละเส้นเลยนะคะ ค่ะ นอกจาก บูชาองค์ปี่เซียะนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศแล้วนะคะ แม่หมอก็มี สีผึ้งมาแนะนำ ให้บูชาด้วยนะคะ สีผึ้งอันนี้นะคะ จะลงยันที่ทองนะคะ เขียนอักขระนะคะ เป็นยันสาริกานะคะ ที่บางท่านก็จะรู้จักนะคะ เวลาที่เรามาปิดทองนะคะ เอ่ยวาจาเมตตามหาเสน่ห์นะคะ แล้วก็จะสวดกำกับ ด้วยคาถานะคะ แล้วก็ให้พระอาจารย์ปลุกเสกอีกรอบหนึ่งนะคะ เวลาทาก็ให้อธิษฐานจิตนะคะว่า ท่านต้องการสิ่งใดนะคะ อย่างวันนี้นะคะจะไปเจรจาพบปะกับบุคคล หรือเจรจาเกี่ยวกับเรื่องโครงการนะคะ ก็ขอให้สำเร็จ ขอให้คุณมีคนเมตตาเอ็นดูนะคะ จะไปเจรจาเรื่องเงินทอง ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องเงินทองนะคะ หรือใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเมตตา ก็อธิษฐานจิตแล้วก็ทานะคะ จะทาทับก่อนทาลิปสติก หรือว่าจะทาหลังทาลิปสติกก็ได้นะคะ หรือว่าระหว่างวันก็จะทาก็ได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เพราะว่าตัวคาถาตัวสีผึ้งเนี่ยจะอยู่ที่แผ่นทองอยู่แล้ว คาถาจะติดอยู่แล้วนะคะ รับรองว่าทั้งไลฟ์สดนะคะ ทั้งค้าขายนะคะ รับรองว่ามีคนมาดูกันเต็มแน่ๆค่ะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำขององค์ปี่เซียะนะคะ ถ้าท่านใดเป็นเจ้าของแล้วใส่แล้วนะคะ ห้ามให้คนอื่นสวมใส่ในปี่เซียะของเรานะคะ เพราะว่าเขาจะจำไม่ได้ว่าคนไหนเป็นเจ้าของเขา แล้วก็บางครั้งบางท่านมาใส่แล้ว เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ผล เป็นเพราะว่าบางทีอาจจะจำไม่ได้ว่าใครเป็นเจ้าของนะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องทำพิธีใหม่นะคะ ก็คือการที่เอามาสวดคาถาของปี่เซียะทำใหม่เลยนะคะ แล้วก็ห้ามเลยนะคะ ห้ามคนอื่นสวมใส่ของเราเด็ดขาดนะคะ แล้วก็จำไว้นะคะ ห้ามให้คนอื่น แล้วถ้าเราไม่ได้สวมใส่แล้วนะคะ ก็ห้ามให้เด็ดขาด ให้บูชาใส่พานบูชาไว้นะคะ ตั้งไว้บูชาที่บ้านนะคะ ห้ามให้ใครนะคะ ของของใครของของมันนะคะ ค่ะ โชคลาภของใครก็โชคลาภของมันนะคะ ค่ะ มาได้รับพลังกันเต็มๆแล้วนะคะ เกี่ยวกับความรู้ในการบูชาขององค์ปี่เซียะนะคะ ก็ท่านใดนะคะสนใจที่จะสั่งบูชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดนะคะ ก็ทักแชทมาได้หรือว่าโทรสอบถามมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0806263549 นะคะ เบอร์ของแม่หมอเองนะคะ แล้วก็ถ้าแอดไลน์นะคะ ก็แอดไลน์มาที่เบอร์ 0988746351 นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะคะ ท่านใดมีปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ